รถไฟฟ้าสุดล้ำสไตล์ เอส ยู วี สไตล์รถครอบครัวค่ะ ต้องเจ้าคันนี้เลยค่ะ MG ZS EV รุ่น X ค่ะ ทุบราคานะคะ พิเศษสุดๆ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ออปชั่นจัดเต็มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวข้าวโพดพามาชมเลยค่ะ กำลังไฟสูงสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์อาวค่ะ และรถคันนี้นะคะเขาให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ และแรงบิดนะคะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรค่ะ รถคันนี้นะคะในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์เลยค่ะ และการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสาม กิโลเมตรเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เขายังมาพร้อมกับโหมดในการขับขี่ด้วยกันถึง สาม โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco ค่ะ โหมด Normal และโหมด Sport ค่ะ สำหรับการดีไซน์นะคะ ด้านหน้าตัวรถของเรานะคะ ตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าจะเป็นแบบทึบค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ช่วยในเรื่องของลดการต้านลมค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกินนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ได้น้อยลงด้วยค่ะ และด้านหน้าโลโก้นะคะ ตรงด้านล่างนะคะ จะเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่องการชาร์จของเรานะคะ จะอยู่ทางด้านหน้าตัวรถค่ะ ซึ่งสะดวกสบายง่ายๆมากๆเลยนะคะ ในการชาร์จค่ะ เวลาที่เราจอดชาร์จนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ที่แสดงถึงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วยค่ะสำหรับล้อแม็กนะคะ เขาให้มาอยู่ที่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับฝาครอบนะคะ ช่วยลดในเรื่องของแรงเสียดทานค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับนะคะมิติภายด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัวไฟเนี่ยก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยค่ะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ ได้มีการดีไซน์ออกแบบแบบใหม่ด้วยค่ะ และภายในของตัวรถนะคะ สามารถจุได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด ลิตรเลยค่ะ หากเราพับเบาะนะคะ หกสิบ สี่สิบ เนี่ยก็สามารถขยายพื้นที่นะคะ ในการเก็บของได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ลิตรเลยค่ะ สำหรับมิติภายในตัวรถนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะได้เป็นแบบระบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ตัวคอนโซลนะคะจะเป็นลายคาร์บอนนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ หน้าจอกลางนะคะ ขนาด สิบ นิ้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ด้วยกันถึง หก ทิศทางเลยค่ะ และไฮไลท์สุดพิเศษนะคะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ เขามีหลังคาซันรูฟนะคะ ซึ่งให้มาถึงขนาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหลังคาเลยค่ะ และยังสามารถเปิดซันรูฟนะคะ ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหลังคาเลยนะคะ ขับรถกินลมชมวิวสบายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า MG ZS EV รุ่นนี้นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักข้อความ inbox page นะคะ หรือโทรสายด่วนได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า แปด สอง สี่ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ